สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเด็กชายคานาบิสหรือว่าคานาบิสบอยกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มากันที่หน้าเกมสาวถ้ำนะฮะมาล่าขุมทรัพย์แห่งแอตแทกกันดีกว่าครับผม เกลือกันมาทั้งวันแล้ววันนี้ขอหนาๆขอแบบจัดหนักจัดเต็มให้หน่อยครับผมแม่สาวถ้ำสำหรับใครที่เพิ่งมาดูผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับผมคุณผู้ชม โอ้ย เปิดมาก็แพ้เลยลือ เอาจะจัดครับผม ฟรีเกม เหลืออีกเจ็ดหมุนนี้ คูณสี่ขอหนาๆหน่อย มันยากมาก ตรงนี้จะเป็นสาวถ้ำหรือว่าเป็นสาวนาเกลืออีกเหมือนเดิมวะเนี่ย เอาดีๆ ดอกม่วงไปดิ วายต่อครับผม เจอดอกเขียว สี่สองศูนย์ ยังดียังจ่ายวะ ให้คุ้มกับฟรีเกมที่ซื้อไปหน่อยนะฮะ ไม่งั้นตายตาย เบาไหวเบาไหวตายแน่นอน ไหนก็ตายครับผม อีกหมุนสุดท้าย ลงให้หน่อยคูณสิบ เอาหมุนสุดท้ายเนี่ย โอ้โห หมุนแล้วหมุนโคตรนานเนี่ยนะ โอเค ดูกรรมล้มหมูว่ะ หมุนสุดท้ายหมุนโคตรนานแถมยังหลุดด้วยครับผมคุณผู้ชม สงสัยดวงผมแม่งจะมาว่ะมันเลยหลุดอย่างนี้ มาชัวชัวดวงผม วันนี้ผมเล่นนอกสถานที่ด้วยครับผมผู้ชมอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ดีนิดหน่อยนะฮะ เบ็ดหนึ่งร้อยก็ยังเกลืออยู่ว่ะ แม่สาวถ้ำหรือแม่สาวนาเกลือกันเนี่ย เบ็ดหนึ่งร้อยยังเกลือ โอ้โห แล้วโคตรเงียบด้วยนะ โบ โบ โอ้โห จนหมุนออโต้หมดแล้วผม ท่านบ้า ลงสักทีหนึ่งก็ยังไม่ลง เบ็ดสองร้อยไปเลย เมื่อกี้นี้มันอาจจะ น้อยไปไม่พอใจสำหรับแม่สาวถ้ำแก คูณสอง โอ้ ไม่ได้คูณเลยครับผม วันนี้แม่งไม่ยอมไหล แตกก็แตกทีละที ท่อใจ ท่อใจ ห้าอูสองพันเจ็ดเออสวยแผบครับผมมีวายต่อด้วยคูณหก คูณเจ็ดแล้วสามพันหกเออเอาเรื่องสวยแผบอย่างนี้ พอได้ถูๆไถๆไปกันต่อ เดี๋ยวสองร้อยกันไปยาวๆแล้วกัน อู้ช่อง สองเค แม่งไม่ยอมลงว่ะ โคตรพลาด ลงสิบนะดอกนี้เออ งามๆหน่อยเถอะ โจ โจ โอ้โหเงียบจัดเลยครับผมเกลือแล้ว เกลือแป๊บเดียวเกลือใส่กันเฉย เออให้แค่แป๊บเดียวพวกเกลือใส่กันเฉยเลยครับผมคุณผู้ชม เย็ดแหมม เฮ้ย เกลือจริงนะเนี่ยไม่ได้เกลือเล่นๆ เงียบเป็นเป่าสากเลยฮะ โอ้โห scatter ลงมาสองตัว มีวายแต่ก็ยังไม่แตกนะมีวายไม่ใช่ว่าจะแตกกันง่ายๆเออหน้าแดงมาอยู่ มีหน้าทองนิดหน่อยลงหรือเปล่าโอ้สวยแผบ กระแทกมาดอกนี้สวยงามมาก ไหลเคต่อคูณสี่แล้ว ขึ้นมาพันสี่นานๆทีจะได้ได้อย่างเงี้ยค่อยอุ่นใจใจชื้นนิดหน่อยครับผมขึ้นมา คุณไม่ได้ไปต่อฮะ บับโอ้ย scatter ลงมาทีละสองตัว เจ็ดแหม่ม ลงมาเยอะกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้อุ้ยหน้าเขียวช่องสองไม่ไม่ยอมลง เลยต่อแล้วไงแล้วไงหนึ่งพัน แล้วไงต่อมีวาย มีวายนะอู้ scatter ลงมาสามตัวเย็ดเค อีกตัวหนึ่งให้หน่อยก็ไม่ได้หรือว่าต้องซื้อวะแต่ผมก็อยากจะซื้ออยู่เหมือนกันนะฮะ ซื้อไปรอบแรกไม่ค่อยคุ้มเลยดิผมก็คิดว่าแม่งจะลง scatter ให้แม่งไม่ยอมลงเลยเนี่ยหมุนมา ห้าสิบตีจะหมดแล้วครับผม เหลืออีกเก้าหมุนนี้ขอแบบหนาๆหน่อยเถอะ ก่อนที่จะไป เอาจริง ก่อนจะไปเอาจริง จัดหนักจัดเต็มให้ผมหน่อยพี่ชาย ขอแบบเต็มหน่วงเต็มเหนียวหน่อย จัดให้ได้เปล่าโอ้โหยาก ลงยากอีก อย่าลงยากดิ อย่ายากดิโอ้โหทำอะไรให้มันยากยุ่งยากไปได้ ร้อยเจ็ดสิบ หน้าเขียวช่องดีช่องสี่ไม่ไม่ยอมมีหน้าเขียวลงมาด้วย ไม่งั้นนะฮะแตกทั้งกระดาน scatter หรือเปล่าช่องสุดท้ายลง scat ไอ้หน่อยลูกชายโอ้โห แม่งไม่ยอมลง scatter สามวายสามตัวสวยแผบเจ็ดร้อยสิบแล้วไงต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น บ้านนา ช่องโอ้โหช่องสองให้ดอกเขียวหน่อยก็ไม่ได้นะเมื่อกี้ก็จะได้แตก พอได้ ยอมใจโอ้โห เบิบ วงวายสวยๆ วงวายสวยๆม่วงสวยกว่าครับผม ม่วงสวยกว่า โอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับผมคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ้ย ครับผมก่อนจากกันไปเดี๋ยวดู scatter นะฮะ โคตรสวยแถบครับผมดอกนี้ ก่อนจากกันไป ไหล scatter เพลินๆ ขอตึงๆหน่อยพี่ชาย ตึงๆหน่อย เบิบ ได้มาร้อยหกสิบแล้วครับคูณแปด ได้มาคูณแปดห้าหมุนนี้ พอหมุนแล้วบึ๊บบึ๊บหมุนแล้วจัดเต็มหน่อยครับผม คูณสิบแล้วตีหมุน สิบ นี่ไม่ได้ดั่งใจแล้ววันนี้ สาวนาเกลือจะจัดเงียบอย่างกับป่าช้า สี่สามสอง หนึ่งทีสุดท้ายหนึ่งทีสุดท้ายสุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้แล้วทอกัน โอเคครับผมก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะเพื่อนๆบ๊ายบายครับผม